ตอนที่ สองร้อยสี่สิบสี่ การสิ้นพระชนม์ของจักรพรรดิหยวน แม้ว่าจักรพรรดิจะมีข้อขัดแย้งหลายอย่าง แต่ในช่วงเวลาสำคัญพวกเขาก็ยังคงสามัคคีกัน จักรพรรดิแห่งดินแดนโบราณแห่งหยานเฟิง สามารถข่มขู่ ปราบปรามผู้ฝึกฝนที่เกียจคร้านทั้งหมด และยึดครองทรัพยากรที่ดีที่สุดได้ก็ด้วยความสามัคคีเท่านั้น นี่ก็เป็นคำสั่งของบรรพบุรุษโบราณแห่งหยานเฟิงเช่นกัน ชุดเกราะแปดเฟสแห่งมิติหุนหยวน จักรพรรดิฟู่ใช้สมบัติลับของชุดเกราะและชุดเกราะโบราณที่มีลมหายใจของหุนหยวนก็ปรากฏขึ้น ชุดเกราะแบ่งออกเป็นแปดชั้นเมื่อวางซ้อนกัน แกนหลักของชุดเกราะคือจักรพรรดิฟู่และจักรพรรดิหมิง ส่วนจักรพรรดิอีกหกองค์เป็นผู้ช่วย เริ่มอาเร พลังของแอเรียโบราณนี้พุ่งขึ้นสู่ระดับสูงสุดของพลังของทวีปต้นกำเนิดโดยตรง ด้วยความร่วมมือของกันและกัน อาณาจักรนี้จึงลึกลับยิ่งขึ้น ในด้านความแข็งแกร่งจักรพรรดิหมิงอาศัยเจตจำนงทางจิตวิญญาณอันเหนือชั้นของเขาเพื่อขุดสายเลือดหุนหยวนให้ถึงระดับที่สูงมาก จากนั้นจึงร่วมมือกับสมบัติลับสุดยอดจักรพรรดิหมิงทุ่มสุดตัว และพลังสามารถเข้าถึงขีดจำกัดบนของทวีปต้นกำเนิดได้ ด้วยความร่วมมือของคนทั้งแปดพลังนั้นไม่ต้องสงสัยเลย แม้ว่าจักรพรรดิหยวนจะสร้างปัญหาไว้มากมาย แต่พระองค์ไม่อาจตายจากน้ำมือของผู้ฝึกฝนที่เฉื่อยช้าได้ จักรพรรดิจะไม่ยอมให้สิ่งเช่นนี้เกิดขึ้น เราต้องหยุดหลัวเหอ จักรพรรดิฟู่ไม่ต้องการให้หลัวเฟิงมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับอาณาจักรโบราณหยานเฟิง การสังหารจักรพรรดิจะเป็นหายนะครั้งใหญ่ หากบรรพบุรุษโกรธ ข้าเกรงว่าจะไม่สามารถร่วมมือกับหลัวเหอได้อีกต่อไป ฮันหยวนช่องว่างแอเรียแปดขั้น ข้ามระยะทางไกลในทันที และมาถึงพื้นที่ที่ถูกปกคลุมด้วยแม่น้ำเลือดอันไร้ที่สิ้นสุด บูม ทันทีที่การก่อตัวอันยิ่งใหญ่นี้ลงมา มันก็กำลังจะทำลายแม่น้ำโลหิต ด้วยพลังที่น่าสะพรึงกลัว พยายามช่วยจักรพรรดิหอยวนอ มาแล้ว จักรพรรดิหยวน ซึ่งร่างกายถูกแม่น้ำสีเลือดทะลัก ทะลวงจนพังทลาย เงยหน้าขึ้นมองด้วยความตื่นเต้น ในขณะนี้เขาอาศัยสมบัติล้ำค่าอันล้ำค่าหลายชิ้น เพื่อปกป้องร่างกายของเขา และร่างกายของเขายังคงถูกทำลายและสูญสลายไป ด้านหนึ่งคือหุ่นหยวนช่องว่างแอเรียแปดขั้น อีกด้านหนึ่งเป็นแม่น้ำโลหิตอันไร้ที่สิ้นสุดซึ่งหลัวเฟิงขับรถไปกับหอคอยแห่งดวงดาว ทั้งคู่ได้บรรลุขีดจำกัดสูงสุดของพลังของทวีปต้นกำเนิดแล้ว ในขณะนี้หุ่นหยวนช่องว่างแอเรียแปดขั้น ได้เคลื่อนตัวข้ามอวกาศอันไกลโพ้น และบดขยี้มันอย่างรุนแรง พยายามที่จะเอาชนะ แม่น้ำเลือดที่ไม่มีที่สิ้นสุด ปัง จักรพรรดิทั้งแปดพระองค์ได้แก่ จักรพรรดิฟู่จักรพรรดิชู จักรพรรดิหยาน จักรพรรดิหมิง จักรพรรดิคงต่างเปลี่ยนพระพักตร์ไป เพราะเมื่อพวกเขาควบคุมการก่อตัว และต้องการบดขยี้มัน พวกเขารู้สึกว่าแม่น้ำโลหิตไร้ที่สิ้นสุดมีพลังมหึมา และพลังนั้นสมบูรณ์แบบและผสานรวมเข้าด้วยกัน เหมือนกับงูเหลือมเลือดขนาดยักษ์ที่เลื้อยไปมา และ หุ่นหยวนช่องว่างแปดขั้นทั้งหมดก็ถูกผลักออกไป แปดจักรพรรดิผนึกกำลัง จักรพรรดิฟู่และจักรพรรดิหมิงเข้าร่วม ในความเห็นของพวกเขาการจัดทัพอันน่าสะพรึง กลัวที่อาจเรียกได้ว่าไม่อาจเอาชนะได้ แต่กลับเสียเปรียบเมื่อต้องเผชิญหน้ากันโดยตรงหรือ เป็นไปไม่ได้ ระบบสุริยะจักรวาลหุ่นหยวนช่องว่างแปดขั้นพลังของมันได้เพิ่มขึ้นถึงขีดจำกัดบนสุดของทวีปต้นกำเนิดมานานแล้ว และมันถูกขับเคลื่อนโดยสมบัติลับของการก่อตัว และอาณาจักรนี้มีความลึกลับอย่างยิ่ง พลังจิตวิญญาณของจักรพรรดิหมิง ช่วยระดมพลังของการก่อตัว และพวกเราไม่สามารถชนะได้หรือ จักรพรรดิฟู่จักรพรรดิชู จักรพรรดิหยานต่างไม่อาจเชื่อได้ การแทรกซึม จักรพรรดิฟู่เปลี่ยนรูปแบบทันที ดูเหมือนว่าหุ่นหยวนช่องว่างแปดขั้น จะลวงตาในทันที ดูเหมือนว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งของอวกาศ และมันห่อหุ้มแม่น้ำโลหิตที่กว้างใหญ่ และไม่มีที่สิ้นสุดอย่างเงียบๆ แม่น้ำโลหิตที่ไม่มีที่สิ้นสุดพุ่งพล่าน และพลังก็ระเบิดออกมาเล็กน้อย กำแพงเมมเบรนของโลก ต้นกำเนิดดูเหมือนจะอัดแน่นไปด้วยรอยแตกเล็กๆ และการก่อตัวของอวกาศหุ่นหยวน แปดเฟส ก็ปรากฏรอยแตกมากมายในทันที รีบรวมกองกำลังเข้าด้วยกัน จักรพรรดิหมิงกระตุ้นด้วยความกังวล สัญญา จักรพรรดิฟูไม่กล้าที่จะพยายามห่อหุ้มแม่น้ำโลหิตไร้ที่สิ้นสุดทั้งหมดอีกต่อไป และการจัดรูปแบบก็ถูกซ่อนในทันทีเพื่อดึงออกไป เราไม่สามารถเอาชนะพวกมันได้ด้วยการเผชิญหน้าโดยตรง และเราไม่สามารถเอาชนะพวกมันด้วยการทะลุมิติได้เช่นกัน จักรพรรดิฟูส่งข้อความถึงสหายทั้งเจ็ดของพระองค์ เราควรทำอย่างไรดี การจัดทัพของเราได้ไปถึงขีดจำกัดบนสุดของพลังของทวีปต้นกำเนิดมานานแล้ว แต่เราพ่ายแพ้ในการเผชิญหน้ากันโดยตรง เห็นได้ชัดว่าเราตามหลังอย่างน้อยหนึ่งระดับในแง่ของความลึกลับ ซึ่งเป็นความแตกต่างเชิงคุณภาพ จักรพรรดิหยานส่งข้อความด้วยความกังวล เสื้อคลุมสีดำนี้คงจะอยู่เหนือราชาเทพ จะเป็นไปได้ไหมว่าเจ้าแห่งหมื่นดินแดนได้ฝ่าทะลุ และไปถึงระดับเหนือราชาเทพล่ะ บรรพบุรุษของดินแดนขั้วโลกตะวันออกเป็นผู้เคลื่อนไหวใช่ไหม จักรพรรดิทั้งแปดรู้สึกตื่นตระหนกเล็กน้อย ทั้งแปดคนร่วมมือกันและเสียเปรียบ พวกเขาไม่คิดว่าอาณาจักรสูงสุดจะสามารถทำได้ สี่คนเหนือราชาเทพที่เป็นที่รู้จักต่อสาธารณะในทวีปต้นกำเนิดคือ บรรพบุรุษของทั้งสองประเทศ บรรพบุรุษของอาณาจักรขั้วโลกตะวันออก และจักรพรรดิชิง คาดว่าเจ้าแห่งอาณาจักรหมื่นแดนในฐานะผู้ที่บรรลุเส้นทางที่สมบูรณ์แล้ว จะดำเนินการดังกล่าวเช่นกัน รีบช่วยข้าเถอะร่างกาย ข้าไม่ไหวแล้ว ข้าจะตาย จักรพรรดิหยวนส่งข้อความด้วยความวิตกกังวลและสิ้นหวัง พวกเราช่วยเจ้าไม่ได้ จักรพรรดิฟูส่งข้อความมา พวกเราแปดคนไม่สามารถเอาชนะเจ้าได้ แม้ว่าเราจะรวมพลังกันก็ตาม จักรพรรดิหยวนกลับชาติมาเกิดใหม่ จักรพรรดิหยานยังได้ส่งข้อความมาอีกว่า ผู้แบกฟื้นคืนชีพนั้นอ่อนแอเกินไป และไม่สามารถทนต่อการไล่ล่าของชายชุดดำได้ จักรพรรดิหยวนรู้สึกมีความหวังเมื่อเขาสัมผัสได้ถึงการมาถึงของหุ่นหยวนช่องว่างแอเรียแปดขั้น แต่เวลาผ่านไปชั่วพริบตากองกำลังขนาดใหญ่ต่อสู้กับแม่น้ำเลือดไร้ที่สิ้นสุดหลายครั้ง และเสียเปรียบทุกครั้ง และถูกปราบปรามจนหมดสิ้น มันจบแล้ว หัวใจของจักรพรรดิหยวนเย็นชาในขณะนี้ จักรพรรดิเองก็ส่งข้อความถึงเขาทีละคน เช่นกัน จักรพรรดิชิง จักรพรรดิชิง ช่วยข้าด้วย จักรพรรดิชิง จักรพรรดิหยวนเรียกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในขณะนี้เขาต้องการเพียงให้จักรพรรดิชิงดำเนินการ แต่จักรพรรดิชิงกลับไม่พูดอะไรกับเขาตั้งแต่ต้นจนจบ มันจบสิ้นไปแล้ว จักรพรรดิหยวนเข้าใจในขณะนี้ว่าเขาไม่มีทางเลือก หากเป็นการต่อสู้ระหว่างเทพธรรมดา แม้ว่าร่างกายจริงของพวกเขาจะถูกทำลายไป พวกเขาก็สามารถใช้ผู้แบกฟื้นคืนชีพเพื่อฝึกฝนอีกครั้งได้ แต่ชายผ้าคลุมสีดำความสามารถลึกลับของแม่น้ำโลหิตไร้ที่สิ้นสุดนั้นสามารถเอาชนะรูปแบบแปดระยะอวกาศหุ่นหยวนได้และอาณาจักรนั้นก็สูงส่งจนไม่อาจจินตนาการได้การดำรงอยู่เช่นนี้จะต้องเก่งในกลอุบายต่างๆ เช่นเหตุและผลและการสาปแช่ง ผู้แบกรับการฟื้นคืนชีพนั้นอ่อนแอกว่าร่างโคลนชนิดใดๆทั้งสิ้นมันจะอ่อนแอที่สุดเมื่อเพิ่งฟื้นคืนชีพเสื้อคลุมสีดำยังเก่งในการโจมตีทางจิตใจอีกด้วย เมื่อเผชิญกับการโจมตีด้วยคำสาปและการโจมตีด้วยเจตนาทางจิตวิญญาณตี้หยวนรู้ดีว่าผู้ที่ฟื้นคืนชีพของเขาจะต้องตายอย่างแน่นอนความตายแบบนั้นคือความตายโดยสมบูรณ์มันสายเกินไปแล้วสำหรับการกลับชาติมาเกิดใหม่ ตี้ชิงข้าจะตายแล้วไม่มีใครอยากสนใจข้าตี้หยวนรู้สึกเสียใจเพียงชั่วขณะเท่านั้นเมื่อร่างกายของเขาถูกเจาะและทำลายอย่างรวดเร็วเขาก็ไม่มีเวลาคิดมากเกินไป ในวินาทีสุดท้ายเขามองดูสมบัติลับอันทรงพลังบนร่างกายของเขาด้วยความคิดถึง สมบัติลับอันทรงพลังทั้งห้าและรูปแบบชีวิตที่เหนือชั้นหายไปแล้วบัสเมื่อตี้หยวนเหลือร่างกายเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ใช้สูตรการกลับชาติมาเกิดแบบลับในความคิดเพียงครั้งเดียวเออหลัวเฟิง ผู้กำลังขับกระแสเลือดอันยิ่งใหญ่และไม่มีที่สิ้นสุดพบว่าร่างของตี้หยวนถูกทำลายจนหมดสิ้นเหลือไว้เพียงชิ้นส่วนโบราณวัตถุกลับชาติมาเกิดใหม่หรือ หลัวเฟิงพร้อมที่จะใช้เทคนิคการสังหารคำสาปกับโมโรซาแล้ว โมโรซาเก่งในการสังหารคำสาปเมื่อเขาอยู่ในระดับแรกของราชาเทพตอนนี้ในฐานะสถานะขั้นสูงสุดเขาจึงมั่นใจมากในการฆ่าคำสาปของผู้ฟื้นคืนชีพ เส้นทางการทำลายล้างของหลัวเฟิงได้ไปถึงระดับที่สองของราชาเทพแล้วเขายังเข้าใจรูปแบบลับมากมายของเส้นทางการทำลายล้างในหอคอยแห่งดวงดาวและยังสามารถเปิดใช้งานเทคนิคการฆ่าคำสาปได้อีกด้วย ทั้งสองคนร่วมมือกันเพื่อจัดการกับผู้แบกรับการฟื้นคืนชีพคนใหม่และพวกเขาก็มีความมั่นใจมากตี้หยวนผู้นี้ไม่ได้เลือกที่จะถ่ายโอนจิตสำนึกของเขาไปยังผู้แบกรับการคืนชีพแต่เขากลับเกิดใหม่อีกครั้ง หลัวเฟิงคิด หากตัวตนของเขาถูกเปิดเผยในอนาคต เราจะหาโอกาสอื่นในการทำลายเขา เนื้อเรื่องคือตี้หยวนจะเปิดเผยตัวตนของเขาเอง เมื่อกลับชาติมาเกิดใหม่แล้ว ตราบใดที่ตี้หยวนระมัดระวัง ก็จะไม่มีใครรู้ถึงการกลับชาติมาเกิดของเขา ฮะ แม่น้ำโลหิต อันไม่มีที่สิ้นสุดของหลัวเฟิงไหลเชี่ยวกราก กวาดเอาสมบัติลับ และสิ่งของอื่นๆที่ตี้หยวนทิ้งไว้ ชายชุดคลุมสีดำ มีเสียงตะโกนอย่างโกรธแค้นอยู่ไกลๆ จักรพรรดิแปดองค์ในรัศมีแปดชั้นของหุนหยวน ต่างมองดูและจักรพรรดิหยานก็ตะโกนอย่างโกรธเคืองในขณะนี้ ตี้หยานพูด เฮ้ยเป่าถึงแม้ว่าเจ้าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่เหนือราชาเทพก็ตาม หากเจ้าสังหารจักรพรรดิแห่งอาณาจักรโบราณหยานเฟิงของข้า อาณาจักรโบราณหยานเฟิงของข้าก็จะไม่ยอมเด็ดขาด ฮ่าฮ่าฮ่า หลัวเฟิงยิ้ม ถ้าข้าไม่ยอมแพ้เจ้าจะทำอะไรได้ ชายชุดคลุมสีดำคนนี้ พวกเขาไม่ได้จริงจังกับเราเลย จักรพรรดิทั้งแปดโกรธมาก แต่พวกเขาก็รู้ดีว่าไม่มีอะไรที่พวกเขาทำได้ ภายใต้กฎของทวีปต้นกำเนิดตราบใดที่เจ้าไปถึงระดับที่สูงกว่าราชาเทพ แม้แต่บรรพบุรุษของทั้งสองประเทศก็แทบจะทำอะไรกันไม่ได้เลย แต่ในความเป็นจริงผู้ก่อตั้งภูมิภาคตะวันออกสุด และขุนนางแห่งอาณาจักรหวัน เจียมีบุคลิกที่ไม่ค่อยโดดเด่น เพราะพวกเขารู้ดีว่าบรรพบุรุษของทั้งสองประเทศได้บรรลุถึงระดับที่สูงมากแล้ว หากพวกเขาออกจากทวีปต้นกำเนิดและเร่ร่อนไปรอบๆ พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะล่วงเกินบรรพบุรุษของทั้งสองประเทศได้ หรือแม้แต่บรรพบุรุษของทั้งสองประเทศก็ต้องดูแลหนึ่งหรือสองคนอ นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผู้ก่อตั้งดินแดนขั้วโลกตะวันออกจึงยอมประนีประนอมเมื่อต้องเผชิญหน้ากับบรรพบุรุษของทั้งสองประเทศ ราชาเทพตนนี้มันไร้ยางอายจริงๆ เราจะทำอย่างไรได้ จักรพรรดิเหล่านี้ไร้ทางสู้จริงๆ พวกเขาจ้องมองไปที่ชายร่างใหญ่สวมชุดดำใบหน้าสีทอง และชายชราผู้รับใช้ในแม่น้ำโลหิตอันยิ่งใหญ่ เห็นได้ชัดว่าเจ้านายและคนรับใช้เหล่านี้ไม่สนใจที่จะรุกรานอาณาจักรโบราณหยานเฟิง รูปลักษณ์ของการปลอมตัวโมโรซาในตอนนี้ค่อนข้างจะคล้ายคลึงกับหุ่นเชิดปลอมตัวของแขกแห่งภูเขาไปแล้ว หลัวเฟิงยิ้มพาโมโรซาล่องผ่านแม่น้ำโลหิตที่ไม่มีที่สิ้นสุดแล้วจากไป จักรพรรดิของระบบแปดเฟสในฮุนหยวนต่างมองหน้ากัน จะทำยังไงดี ตี้หยวนได้กลับชาติมาเกิดใหม่แล้ว จากจำนวนหนี้ที่เขามีต่อกลุ่มชาติพันธุ์ แม้ว่าราชวงศ์จะยอมรับตัวตนของเขาหลังจากกลับชาติมาเกิดใหม่แล้ว เขาก็จะไม่สามารถฝึกฝนจนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตขั้นสูงสุดได้อีกต่อไป หากเขาไม่สามารถกลายเป็นสิ่งมีชีวิตขั้นสูงสุดได้ หากเขาเปิดเผยตัวตนของเขาเขาก็กำลังรนหาที่ตาย จักรพรรดิเหล่านี้เข้าใจเรื่องนี้ ประชาชนธรรมดาในระดับสูงสุดแห่งราชาเทพระดับสองจะพบว่ามันยากที่จะเอาชีวิตรอดเมื่อต้องเผชิญกับการไล่ล่าของบุรุษผู้แข็งแกร่งในชุดดำ ดังนั้นหลังจากที่ตี้หยวนกลับชาติมาเกิดใหม่ ข้าพเจ้าเดาว่าเขาจะไม่มาที่ราชวงศ์เพื่อระบุตัวตนของเขาอีกต่อไป น่าเสียดายจริงๆ สิบสาม จักรพรรดิก็กลายเป็น สิบสอง จักรพรรดิ นี่เป็นเรื่องตลกใหญ่สำหรับราชวงศ์อาณาจักรโบราณหยานเฟิงของเรา พวกเขาถอนหายใจ ในอดีตอาณาจักรหยานเฟิงโบราณนั้นมีอำนาจมหาศาลและปราบปรามทุกฝ่าย ยกเว้นอาณาจักรสายฟ้าแล้วไม่มีกองกำลังอื่นใด กล้าที่จะเผชิญหน้ากับพวกเขาโดยตรง และจะก้มหัวให้กับพวกเขา แต่ตอนนี้ตี้หยวนก็เสียชีวิตแล้ว การตายของจักรพรรดิส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อทวีปต้นกำเนิด ความแข็งแกร่งของชายชุดคลุมสีดำนั้น เกินกว่าที่เราจะรับมือได้ บอกเรื่องนี้ให้ตี้ชิงทราบ และรายงานเรื่องนี้ให้บรรพบุรุษทราบด้วย ตี้จิ่วเฟิงส่ายหัวและถอนหายใจ เจ้าต้องบอกบรรพบุรุษ สามีของจักรพรรดิเข้าควบคุมการจัดรูปแบบทันที และนำจักรพรรดิหลายพระองค์กลับมารวมกันอีกครั้ง เมืองหู่หยางในศาลาคฤหาสน์ของท่านผู้ครองเมือง หลัวเฟิงและโมโรซากำลังดื่มเหล้า เจ้านายของข้าฉลาด และสังหารคนทำผิดทีละคน เพื่อเปิดเผยผู้ร้ายตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังพวกเขา โมโรซาพูดอย่างมีความสุข ฮ่าฮ่าฮ่า การสังหารจักรพรรดิแห่งอาณาจักรโบราณหยานเฟิงในที่สาธารณะเป็นเรื่องน่าพอใจมาก ตี้หยวนคนนี้สมควรตายน่าเสียดายที่ข้าไม่สามารถไขรหัสการกลับชาติมาเกิดใหม่ได้ ไม่เช่นนั้นเขาจะต้องตายหลังจากกลับชาติมาเกิดใหม่ หลัวเฟิงไม่มีความเมตตาต่อคนชั่วอย่างตี้หยวนเลย ตี้หยวนกินสิ่งมีชีวิตในหน่วยของประเทศ น่ากลัวกว่าเทียนคุณหลายเท่า ข้าเคยสู้กับท่านมาก่อน แต่ตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าข้ายังตามหลังเจ้านายอยู่มาก โมโรซาพูด ครั้งนี้เขาได้สัมผัสมันแล้ว เส้นทางแห่งชีวิตและความตายคือเส้นทางแห่งการผสาน ท่าผสานเจ็ดสาขาเทียบได้กับท่าไม้ตายของสัตว์โลก และท่าผสานแปดสาขาแต่ระดับเหนือราชาเทพ และด้วยความช่วยเหลือของหอคอยแห่งดวงดาว อาณาจักรจึงสูงขึ้นมาก ซึ่งทำให้โมโรซ่ามองขึ้นไปหาเขา หยุดชมข้าเถอะ หลัวเฟิงยิ้ม เรื่องนี้มันยังไม่จบ มันยังไม่จบเหรอ โมโรซ่าสงสัย ดินแดนโบราณหยานเฟิงยังมีจักรพรรดิชิงและบรรพบุรุษหยานเฟิงที่ยากจะเข้าใจ หลัวเฟิงกล่าว มาดูกันว่าพวกเขาจะทำอะไรต่อไป